ม่กร ห่างจากอำเภอเมืองเชียงรายประมาณ เก้า กิโลเมตร สิงห์ปาร์คเชียงรายมีพื้นที่มากกว่า แปดพัน ไร่ ครอบคลุม สี่ ตำบล ด้านทิศเหนือติดกับตำบลดอยฮาง ทิศตะวันออกติดกับตำบลรอบเวียง ตำบลป่าอ้อดอนชัย ทิศใต้และทิศตะวันตกติดกับตำบลแม่กร พื้นที่ดังกล่าวตั้งอยู่ที่ละติจูด สิบเก้า องศา ห้าสิบ ลิบดาเหนือ และเส้นลองจิจูด เก้าสิบเก้า องศา สี่สิบสี่ ลิบดาตะวันออก ความสูงของพื้นที่เฉลี่ย สี่ร้อยห้าสิบ เมตร เหนือจากระดับน้ำทะเล สภาพอากาศในฤดูหนาว อากาศค่อนข้างเย็นสบาย อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย สิบเก้าจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส ส่วนในฤดูร้อนจะมีอากาศร้อนแห้ง อุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย สามสิบจุดเก้า องศาเซลเซียส ฤดูฝนโดยปกติจะมีฝนตกในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกันยายน ปริมาณน้ำฝนโดยเฉลี่ย หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก มิลลิเมตรต่อปี ความชื้นสัมผัสสูงสุดเฉลี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่ำสุดเฉลี่ย ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ สภาพของพื้นที่โดยทั่วไปของสิงห์ปาร์คเชียงราย เป็นพื้นที่ลาดเนินเขาสลับด้วยภูเขาเล็กๆ พื้นที่มีความลาดเทปานกลาง ให้ทุกท่านได้สัมผัสทัศนียภาพอันสวยงาม กิจการต่างๆในพื้นที่แห่งนี้เปิดดำเนินการเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โดยการริเริ่มของคุณปิยะ ภิรมย์ภักดี ซึ่งในปัจจุบันได้ใช้พื้นที่ในการเกษตรกรรมหลากหลายชนิด เช่น ชาอู่หลงสายพันธุ์จินซวน หรือคนไทยรู้จักในชื่อ ชาอู่หลงเบอร์ สิบสอง เป็นชาสายพันธุ์ไต้หวัน ปลูกบนพื้นที่กว่า หกร้อย ไร่ จำนวนกว่า เจ็ดแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ต้น เริ่มปลูกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และ สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีพื้นที่ปลูกยางพารากว่า สองพันเจ็ดร้อย ไร่ พุทราพันธุ์ซื่อหมี่กว่า หนึ่งร้อย ไร่ มะเฟืองยักษ์หวาน มัลเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ เมลอน และผักสดนานาชนิด ความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่แห่งนี้ประกอบด้วยแหล่งน้ำธรรมชาติที่มีจำนวนมากกว่า ห้าสิบ แห่ง ขนาดแหล่งน้ำที่ใหญ่ที่สุดคือขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ สามารถใช้ในกิจกรรมการเกษตรได้ตลอดทั้งปี สิงห์ปาร์คเชียงราย มุ่งเน้นในการทำเกษตรกรรมแบบผสมผสานอินทรีย์และเคมี โดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์บำรุงดิน และใช้น้ำส้มควันไม้ ซึ่งเป็นสารสกัดจากการเผาถ่าน ผสมน้ำพ่นเพื่อป้องกันศัตรูพืช หากมีความจำเป็นที่ต้องใช้สารเคมีบางครั้งที่มีศัตรูพืชเข้าทำลายต้นพืช เช่น เพลี้ยไฟ ไรแดง เพลี้ยอ่อน จะมีการเลือกใช้เฉพาะสารเคมีที่มีฤทธิ์ตกค้างไม่เกิน สาม วัน มีการเก็บสุ่มตัวอย่างก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิต ตรวจสอบสารเคมีตกค้างในห้องแลบ จนกว่าจะมั่นใจได้ว่าไม่มีสารเคมีใดๆ ตกค้างหลงเหลืออยู่ วันนี้สิงห์ปาร์คเชียงรายมีความยินดีที่จะนำพาทุกท่านเยี่ยมชมพื้นที่ทางการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นสวนพุทรา แปลงสตรอเบอรี่ สวนยางพารา ตลอดจนชื่นชมทัศนียภาพของไร่ชา บนเนินเขาอันสวยงาม สลับกับแปลงไม้ดอกสวยงามนานาพันธุ์ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก ณ จุดถ่ายรูปที่เราได้เตรียมไว้ ขอให้ทุกท่านได้สนุกสนานผ่อนคลายไปกับการนำเที่ยวฟาร์มทัวร์ของเราค่ะ
เขาไม่ให้เข้า เพราะอาจจะไป ไปถ้าถ้าเขาให้รถเข้า ก็จะไปเกะกะไร่เขา
โอเคนะคะก่อนอื่นเลยนะคะต้องขอสวัสดีนักท่องเที่ยวทุกทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่สิงห์ปาร์คเชียงรายนะคะสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรและดอกไม้นานาพันธุ์นะคะกับในช่วงเทศกาลลอยกระทงในปีนี้นะคะต้นเดือนพฤศจิกายนเลยนะคะกับการนำเที่ยวนะคะกับรถนำเที่ยวของเราใช้ระยะเวลาทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงด้วยกันนะคะที่จะนำพาทุกท่านไปเที่ยวรอบไร่ระยะทางทั้งหมดห้ากิโล นะคะสำหรับภายในไร่ของเราในช่วงนี้ นะคะอาจจะเป็นในช่วงของการปรับปรุงภูมิทัศน์และสถานที่นะคะในส่วนดอกไม้เมืองหนาวรวมถึงผลไม้ตามฤดูกาลอาจจะยังไม่มีให้ได้เยี่ยมชมรวมรวมถึงให้ยังไม่มีให้ได้เลือกซื้อ นะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะทางด้านขวามือของทุกท่านเลยนะคะจะเป็นในส่วนของสวนพุทรา นะคะพุทราสายพันธุ์ไต้หวันนะคะพันธุ์ซื่อหมี่ปลูกกินเนื้อที่ทั้งหมดเก้าสิบไร่ด้วยกัน นะคะโดยพุทราพันธุ์ซื่อหมี่ของเรานะคะจะทำการปลูกโดยการแบ่งเป็นสองโครงการ นะตรงจุดนี้ที่ทุกท่านเห็นนะคะตลอดแนวเลยจะเป็นในส่วนของโครงการที่หนึ่งนะคะห้าสิบไร่และจะมีโครงการที่สองทางด้านในอีกสี่สิบไร่นั่นเองนะคะ พุทราพันธุ์ซื่อหมี่ของเรานะคะจะเริ่มออกผลผลิตนะคะตั้งแต่ช่วงกลางเดือนนะคะเป็นต้นไปเลยนะตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์นะคะระยะเวลาให้ผลผลิตทั้งหมดสี่เดือนนะคะโดยผลผลิตของเขานะคะมีผลขนาดที่โตนะคะโตสุดเท่าลูกเทนนิสนะคะเล็กสุดเท่าลูกปิงปองสามลูกสามารถจะชั่งได้หนึ่งกิโลเลยทีเดียวนะคะโดยผลของเขานอกจากจะมีผลขนาดที่โตแล้วนะคะเปลือกบางนะคะเนื้อแน่นรสชาติหวานกรอบอร่อยนะคะสามารถจะหาซื้อรับประทานได้อีกประมาณสองอาทิตย์เป็นต้นไปนะคะถัดมาทางด้านซ้ายมือเลยนะคะจะเป็นในส่วนของอ่างน้ำทะเลสาบหนึ่งร้อยหนึ่งไร่ อ่างน้ำที่มีขนาดใหญ่และมีความสวยงามนะคะสีขาวที่แหวกว่ายในอ่างน้ำทะเลสาบของเราตรงจุดนั้นจะเป็นในส่วนของฝูงหงส์ยุโรป นะคะกับกว่าห้าสิบตัวด้วยกันนะคะที่อาศัยอยู่ในอ่างน้ำทะเลสาบของเราตรงจุดนี้ นะฝูงหงส์ยุโรปที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความรักนะรวมถึงพันธุ์ปลาอีกมากมายหลากหลายชนิดเลยนะคะที่อาศัยอยู่ในอ่างน้ำทะเลสาบของเราตรงจุดนี้นั่นเอง
สีขาว
นะถัดมาทางด้านขวามือเลยนะจะเป็นในส่วนของฟักทอง
ฟักทอง
นะสีเหลืองทองตรงจุดนี้นะฟักทองที่เราปลูกไว้ตรงจุดนี้
ใหญ่
จะเป็นฟักทองยักษ์นะคะสายพันธุ์นำเข้าจาก ยู เอส เอ นะที่เราทำการปลูกไว้ตรงจุดนี้ ผลโตเต็มที่ของเขานะคะหนักสุดโดยมีน้ำหนักรวมถึง ยี่สิบ กิโลเลยทีเดียว นะโดยฟักทองตรงจุดนี้นะคะไม่สามารถรับประทานได้นะคะปลูกไว้เพื่อที่จะประดับตกแต่งและให้ความสวยงามเท่านั้นนะที่ส่วนมากที่เราจะพบเห็นในช่วงของวันฮาโลวีนนะที่เขาจะนิยมนำไปประดับตกแต่งแกะสลักนั่นเองนะนอกจากฟักทองแล้วนะคะก็จะเป็นในส่วนของแปลงรวบรวมไม้ผลนะคะมีผลไม้ต่างๆนานาชนิดเลยนะคะที่เราทำการปลูกไว้ตรงจุดนี้ ไม่ว่าจะเป็นลองกองนะคะทุเรียนนะคะอะโวคาโดมะยงชิดแล้วก็ส้มจี๊ดนั่นเองนะถัดมาทางด้านซ้ายมือนะคะจะเป็นในส่วนของไร่ชาอูหลงเบอร์สิบสองซึ่งตรงจุดนี้จะเป็นจุดจอดจุดแรกของเราจุดทางด้านหน้า ซึ่งไร่ชาของเรานะคะปลูกกินเนื้อที่ทั้งหมดหกร้อยไร่ด้วยกัน นะจุดทางด้านหน้าของเรานะคะจะประกอบไปด้วยไร่ชาอูหลงเบอร์สิบสองนะคะทุ่งดอกคอสมอสนะคะที่เริ่มจะเบ่งบานให้เราได้ชมกันบ้างแล้ว ไร่ชาสามารถเดินขึ้นไปหาลูกทางด้านบนได้เลยนะคะดอกคอสมอสนะคะเดินทาง ไปตามหญ้านะคะไปหาลูกบนเนินตรงนั้นได้นะมีเสื้อชาวเขามีหมวกชาวเขามีร่มนะคะมีเครื่องดื่มมีผลิตภัณฑ์ของบุญรอดของเราจัดจำหน่ายนะคะจอดให้สิบนาทีเดี๋ยวมาเจอกันที่รถนะคะเชิญเลยค่ะ